วันนี้นะคะเราจะมาทำอุปกรณ์นะคะในชุดของโทกะฮิมิโกะค่ะจาก My Hero Academia ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่หายไปนะคะ ซึ่งเราซื้อชุดมือสองมานะคะ อุปกรณ์มันก็เลยหายไปเยอะมากนะคะ และจะมีเซ็ตวิกอยู่ท้ายคลิปด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะเอากระดาษมาทำเป็นแม่แบบก่อน งานวาดมือแบบนี้เป็นงาน drawing นะคะ ใช้ฝีมือหน่อย แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจแล้วก็แนะนำว่าใช้เป็นเครื่องปริ้นนะคะปริ้นรูปเอาเลยก็ได้นะคะ เอาตัวแบบของเราไปทากับโฟมยางนะคะ โฟมยางในวันนี้เราใช้เป็นโฟมยางแบบบางนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ตัดโฟมยางไม่เก่ง ไม่อยากใช้แบบหนาไป เนื่องจากว่าถ้าตัดโฟมยางไม่เก่งแล้วเนี่ย โฟมยางมันจะหมิ่นแล้วก็ไม่สวยมากๆเลย จากนั้นพับครึ่งแล้วก็ตัดเลย เนื่องจากว่าการพับครึ่งแล้วก็ตัดเนี่ยมันจะทำให้ภาพมันดูสมมาตรนะคะ มันจะเท่ากันทั้งสองด้านนั่นเอง เนื่องด้วยโฟมยางที่เรานำมาใช้วันนี้เป็นสีเหลือง เราก็เลยต้องใช้เป็นสีอะคริลิกทาทับไปอีกรอบนะคะ เพื่อที่ให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุดเลย แต่ถ้าเป็นโฟมยางสีดำอาจจะไม่ต้องใช้ทาเพิ่มนะ แต่ถ้าใครอยากจะทำให้มันขึ้นเงานะคะ แล้วก็ทำให้มันสวยขึ้นก็แนะนำว่าทาสีอะคริลิกทับนะคะ แล้วก็พ่นแลกเกอร์เลย ใช้ปืนกาวนะคะในการติดมันลงไป จริงๆอ่ะมันสามารถใช้เป็น กาวร้อนได้ แต่ว่ากาวร้อนพอเวลาติดผ้าแล้วเนี่ยมันซึมไปกับผ้าแล้วมันก็จะหายวิ่งไปเลย มันติดยากแหละพูดตรงๆนะคะ ใช้ปืนกาวดีกว่านะคะ ในการติดพอบแบบนี้นะคะ งานตรงนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะ เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายๆเลย ก็คือเอาพู่ที่เราซื้อมาแบบสำเร็จ แล้วก็ลูกปัดที่ซื้อมาสำเร็จนะคะ ใส่คล้องไปด้วยกัน แต่พอคล้องเนี่ยนะคะ ก็ยิงปืนกาวไปด้วยเพื่อความแน่นหนานะคะ ยิงทั้งด้านในนะคะ แล้วก็ยิงตรงโคนด้วยเพื่อที่จะทำให้มันแน่นหนามากขึ้น ตรงโบข้างล่างมันงอขึ้นนะคะ เพื่อที่จะติดบูไปด้วย แล้วก็จะติดเป็นตัวของเข็มกลัดไปนะคะ เพื่อที่เราจะห้อยพู่นั่นเอง ในส่วนของวิกนะคะ เราเซตทรงเป็นจัดเป็นทรงของโทกะนะคะ อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ตัดผมแยกออกมา แล้วก็ทำเป็นปอมๆเนาะ เราเรียกว่าปอมๆนะคะ มันดูน่ารักดี อันนี้คือจะเป็นมัดแบบทรงโทกะเลยนะคะ มัดผมขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ จากนั้นก็ติดกิฟไปนะคะ อันนี้คือพยายามรับว่าเพเซตทรงโทกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ คืออันนี้พยายามติดหลายรอบมากมากเลย มันจะได้ประมาณนี้นะ เป็นดอกไม้วันเนี้ย ฉีดสเปรย์ไปแล้วด้วยนะคะ ในงานมันดูแฟบมากๆเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะมันอาจจะเป็นเพราะแบบว่าสเปรย์มันเพไม่ได้อัดแข็งอะเนาะ มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ตัดแล้วค่ะชุดโทกะนะคะ ที่เราแก้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ตัวของวิกนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ